สบายดีปะลุง แน่ปะลุงเอ้ย หนูน้อยนะตื่นมาแล้วกินโลด สบายดีปะลุงแม่ลอย จะกินหยัง จะคือบ่ฮ้องเอ้ยแคทกินน้ำแน่ อยู่บ้านหลังสีเขียวคือเก่าพี่น้องยังทันได้เมื่อ ไอ้มีเราสิเฮ็ดกับข้าวไอ้มีจะสิเฮ็ดหยังลาบ
สวัสดีพี่น้องว่าสิก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อแล้วก็ขั่ว สิเฮ็ดหยังกิน ต้นหอมผักชี
อืมตาหวาน
อันนี้เป็น ตับวัว เนื้อวัว
ตับหวาน
แต่ว่าสิก้อยก้อยแล้วขั่วเนาะสิบ่กินดิบ
เพราะว่ามันบ่สด
อันเนื้อเนี่ยเขา ปกติประเภท อาหารอันนี้สิบ่ค่อยถนัด เกี่ยวกับเนื้อเนื้อ เขาก้อยเนื้อเขาบ่ได้ใส่มะนาวติ
บ่
ปกติก้อยอย่างอื่นก็สิใส่มะนาวเนาะแต่อันนี้สิ บ่ใส่
ไอ้มีเพิ่นบ่ถนัดอาหารบ้านเฮาพี่น้อง อย่าง
จองใส่ข้างหลัง
มาจาก
ข้างหลัง
อาหารต่างประเทศเป็นเบิด ยกเว้นก้อยเนื้อ
ข้าวคั่ว พริกป่น ผงนัว
อือหือ ขาดบ่ได้พี่น้องผงนัว
ปกติเขาสิใส่อันหยังวะ ใส่อัน
ปกติเขาเจ้ามาเพีย
ขี้เพี้ยบ่มาเพี้ยเนาะ
เพราะว่ามัน
แต่สิในใส่น้ำปลาร้านิดนึง บีขมมามีใส่บีขมนั่นหรอวะ ฮะหมดแล้วเหรอ
<laughs>
เพี้ยขวดอันเบิดบ่
บ่หยุดเลยไอ้มีเอ้ย
สมหมด บ่นี้เยอะ หมด
<laughs>
หมดคักหมดแน่ อันนี้ผงมหัศจรรย์
เสียหลายเสียบหลายอืมถั่วนิดหน่อยหนึ่งไอ้มี
อันพริกลงลงไป บ่อย ตามด้วยข้าวคั่วขึ้นมา ก้อย ก้อยแล้วก็เสียไปขั่ว
ปกติเขาเจ้าสิมาเพียไว้ซะก่อนอันนี้พี่อันบ่มีพี่น้อง
ตั้งหลายมือแล้ว ตั้งแต่มืองานหมดแหละ แปลกเนาะ ประเภทอ่าลาบหรือก้อยอย่างอื่นน่ะเขาสิใส่มะนาว แต่พอเนื้อเนี่ยเขาสิบ่ใส่
มันเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่ใส่เนาะอ้าย
จาก มัน มันเสียรสชาติหรือจั่งใด เอา บ่กินดิบไผสิซีมบัดนี้
<laughs> เอา <laughs> เจ้าก็เฮ็ดกาเอาบ่ต้องซีม
เออเนาะมันไปคั่วแล้วก็จั่งซีมเนาะ
เออ
ถ้ามันจางก็สิได้อ่าใส่น้ำปลาลงไปจั่งซี้ประมาณนั้น แต่มันบ่จางดอกเพราะว่าเราเอิ้นบ่เค็มดอกเพราะว่าเรา ใส่แต่น้ำปลาร้าหน่อยเดียว ประมาณนั้นแหละแต่ว่า น้ำปลาร้าอยู่ไหนวะ สิใส่หน่อยหนึ่ง มันเพราะว่ามันจางอยู่แล้ว เดี๋ยวสิเค็มซะดอก มันมีขี้เพี้ยเขาเจ้าสิใส่ขี้เพี้ย
เพียสดๆคั้นจากใส
ก้อยเนื้องัว เขาเจ้าผู้อันมักดิบก็คือกินดิบเลย อันนี้ใส่ตับมันพร้อม แต่อันนี้ก้อยแล้วสิไปคั่ว แล้วก็สิซอยหัวหอมใส่ต้นหอมผักชี อาหารเช้าวันนี้ อากาศหนาวหนาว
อืมเฮาย่างออกมาตอนนั้นจะนุ่งเสื้อแขนสั้น
หนาวเย็นลมมาสั่น แต่อันนี้ยังเช้าอยู่บ่ลม
เมื่อคืนนี้ยังบ่ได้ลมปานใดเดะเมื่อคืนนี้มันหักเย็น
เย็นอากาศเย็น
เย็นนำหมอก
แต่ลายมือแล้ว ใส่ลงไป ต้นหอม
หอมก็ใส่ถูกหอมอีกเด้
ใส่ต้นหอมต้นหอม นี้ แล้วเอาลงไปเลย จะมาคลุกตรงนี้ แล้วจะเอาไปคั่ว ก้อยเนื้อดิบๆ แต่ว่าทางลาวหรืออีสานเขาเจ้าก็กิน เนื้อดิบๆสดๆจังซี่ หรือว่าใส่เลือดน้ำจังซี่ หรือไม่พอผมมหัศจรรย์วะเนี่ย รู้สึก
ขนาดอันบ่ได้ซีมยังฮู้ว่ามันบ่พอเด้อพี่น้องเอ้ย
กะเอา
คันซีมนะ <coughs> แห้งสิบ่พอหลาย
เอานำมาคั่ว ฮะ
มันเสีย มัน
เสียแบบใดมีคนลากเลยมันตาย เลยลาก
ไผสิลักมันเมื่อแต่น้อยแท้ลูก อือ
มันยังบ้านมือตา
ไผสิลักมันเมื่อแต่น้อยแท้จะไปเบิ่งซะบ่ อยู่ในไส มันตกลงแถวนั้นแล้ว
ก้อยคั่ว
ปกติเมนูนี่แม่เฒ่าเราสิเป็นคนเฮ็ดเองนะ
แม่นถ้าแต่เราเป็นคนมักเนื้อนะ ทุกครั้ง เรามาเฮ็ดจีหลอดหรือว่ามาก้อยเองสินะ ถ้าซื้อมาทุกครั้งเราก็สิเฮ็ดเองเราเพราะว่าเป็นอาหารละมักถ้าผู้อื่นเฮ็ดก็ บ่ถูกใจเรา มีแต่เราเฮ็ดเอง
ตับหวานมันกำลังเริ่มสิสุก
บ่ต้องสุกคักนะสุกพอดีแบบ แซ่บๆสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เธอก็ต้มๆแกงๆไปไอ้บัว
หอยก็เป็นตะแกรง หนาแล้วเอาไว้หนาจะเตรียมอยู่ใน
ต้นไม้ข้อน่ะบ่เห็น อะเย้ยไผคือสิเอาเมื่อแต่น้อยแท้ นี่ลีบ่ มันบ่หายบ่ลอย
ไปเขาโลดบ่มีแนวกินแล้วสิมีแต่เขา ที่สิหาหยังคืออยู่ดุมกันนะซุ
หน่อไม้ในกอนี่บ่มีบ่
นี่เขาเอาเบิดละหมดนะ นี่คือขี้หอน
มันขึ้นสูงไปเลยนะ มันขึ้นวิดไปเลย
กินก็ยังบ่ไปเก็บอยู่ตาย
ในใจลอย
โอ้น้ำออกแห้งดีทั้งนี้
มันผิว มันกอกตายบ่ จูเนียร์จูเนียร์
อีหาอีซินซื้อใช้ น่ะตัวสี่ตัวนี่มาใส่อีกเลยร้อย
เอา <laughs> มันหมุนไป
ว่าแล้ว นี่ เห็นหะ
มันคือได้แต่ตัวด่างนะนี่เนาะแม่แม่
ตัวหนึ่งสี่อะ
ฮะ
เวียนตัวหนึ่ง
จะนอนกระหมุนมา
ตัวไม้โคไปเห็นตัวหนึ่ง มันหกตัวเลยเนาะ
อืม
สองสี่สองสี่ห้าเนียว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 
ลูกอีจูเนียร์พี่น้องลูกอีจูเนียร์ลูกอีจูเนียร์
เนียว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 ช่างเด้ ช่างเด้ อุ้มเลยเด้อ
ผัดว่ามี ผัดว่ามีแต่ตัวด่าง
อุ้มเลยเด้อ อุ้มเลยเด้อ
แม่ผัดว่า
ให้อุ้มเลยเด้อให้อุ้มเด้อ ปากคือหอมแท้
แม่ผัดมุมมุม
หอมปากมันนี่นะ
บัดลูกผัดว่าด่างเบิด
หนาว
มันหนาวนะนะบัวมันลง
อันนี้ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงวะ
อันนี้ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงนะให้ขอยเด้อตัว
ผู้ชายผู้ชาย
มีแต่ผู้ชายบ่มีผู้หญิง
ตายสามยิงสาม
เอาผู้หญิงคนเอาผู้หญิง